ก๊อกน้ำน้ำไหลนะครับ ปิดแล้วก็ยังไหลอยู่ยังไม่หยุดยังไม่หยุดอีก ปิด ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้ค่าน้ำของเราเนี่ยในแต่ละเดือนเพิ่มขึ้นหลายสิบบาทเลย นะครับ วิธีแก้ปัญหาง่ายๆเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ มิสเตอร์ Easy สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการซ่อมอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆภายในบ้านด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เรา เจออีกหนึ่งปัญหาที่อยู่คู่กับบ้านของเรานะครับ ซึ่งทุกบ้านจะต้องมีนั่นก็คือนี่ครับผมก๊อกน้ำน้ำไหลนะครับ ปิดแล้วก็ยังไหลอยู่ยังไม่หยุดยังไม่หยุดอีก ปิด ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้ค่าน้ำของเราเนี่ยในแต่ละเดือนเพิ่มขึ้นหลายสิบบาทเลย นะครับ วิธีแก้ปัญหาง่ายๆเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ กดไปแน่นๆ ถ้าเป็นระยะแรกๆการปิดแน่นๆแบบนี้จะยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่พอเริ่มบานปลาย ก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะมีน้ำหยด ขั้นตอนต่อไปคือนี้ครับ นอกจากดันขวาสุดแน่นๆแล้ว ดันขึ้นบนข้างบนด้วย นะครับ ถ้าก๊อกน้ำที่ยัง อาการไม่เยอะก็จะใช้วิธีนี้ได้ผลอยู่ แต่นี้ไปเยอะมากแล้วนะครับ ขวาก็ไม่มีผลดันขึ้นก็ไม่มีผล ขั้นตอนต่อไปครับนี่เลยครับ ง่ายๆเลยครับ ใส่เข้าไป นะ รัดเลย อันนี้คือ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน แต่วิธีนี้ก็ใช้ได้อีกหลายเดือนนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมก็สามารถลองทดลองได้ที่บ้านเลยนะครับ อันนี้วิธีแบบ บ้านๆเลย นะ แต่ ถ้าใครที่เห็นแล้วโอ้โหอย่างนี้ไม่ได้แน่ อยากจะแก้ไขนะครับ ก็มิสเตอร์ Easy ก็มีวิธี แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ เป็นวิธีที่4นะครับ1ก็คือบิดขวาสุด2ก็คือดันเข้าใน3ก็คือ อันนี้เขาเรียกหนังยางนะครับ เอามารัดเลยนะ แต่วิธีที่4ก็คือตรงนี้ครับ มันจะมี จุดที่จะทำให้เราสามารถ service ก๊อกอันนี้ได้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้ก็มีดังนี้นะครับ นี่ไขควงอันเล็กนะครับ เพื่อที่จะเอามางัดเปิดตรงนี้ออกนะ แล้วก็ ไขควงแฉกนะครับ เพื่อที่จะหมุนน็อตที่อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ อันต่อมาก็คือ นี่ครับ ถ้าซ่อมแล้วไม่หายหรือก๊อกบางอันมันจะซ่อมไม่ได้ เพราะว่าราคาถูก ถ้าก๊อกที่ราคาแพงๆก็จะมีกลไกที่เราสามารถถอดเปลี่ยนได้ แต่ถ้าก๊อกที่ราคาถูกๆเนี่ย มันอาจจะไม่มีวิธีแก้ไขสถานเดียวคือเปลี่ยนเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ผมเองก็ซื้อของใหม่มาเตรียมรอแล้วนะ เผื่อถ้าซ่อมไม่ได้ก็จะเปลี่ยนเลย เพราะว่าอันนี้ก็ใช้มานานแล้วนะครับ 2-3 ปีแล้วราคาแค่100 กว่าบาทเอง นะครับ เริ่มไม่ค่อยสวยแล้วนะใจก็อยากเปลี่ยนแต่จะลองซ่อมดูก่อนนะครับ คราวนี้วิธีเปลี่ยนเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ใน หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองซ่อมให้ดูก่อน ก่อนอื่นบางบ้านนะครับ จะมีวาล์วน้ำ ก็ปิดวาล์วน้ำก่อนนะ แล้วก็ ใช้ไขควงอันเล็กนะครับงัดตรงนี้ออกมามันจะมีที่ให้งัดอยู่ น็อตสี่แฉกอยู่ข้างในนะครับก็ ใช้สกุไลสี่แฉกหมุนออกมาเลย หมุนไปทางซ้ายนะครับ หมุนไป หนังยางก็ปล่อยไว้กันแหละ หมุนออกไปนะครับ ระวังน็อตมันไหลลงในช่องนี้นะครับ งานหยาบเลยนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็จะสามารถถอดไอ้ตรงนี้ออกมาได้นะครับ เดี๋ยวลองดูกัน ก็จะพยายามดึงถอดมันออกมานะครับดูว่าจะได้ไหม โอ้โหแน่นมาก ถอดไม่ได้นะครับ สำหรับใครที่ต้องการจะต่อยอดนะครับซ่อมก๊อกนี้เพิ่มเติมโดยที่ไม่ต้องซื้อมาใหม่ก็ได้นะครับเมื่อกี้ที่ผมลองถอดตรงนี้แล้วมันถอดไม่ออกนะฮะถอดตรงที่อ่างล้างจานเพราะว่า มันดึงตรงเนี้ยมันดึงไม่ถนัดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือก๊อกน้ำ นะฮะเห็นไหมมันเริ่มเป็นสนิมเริ่มอะไรไม่สวย เพราะพวกนี้มันไม่ใช่สแตนเลส 100% นะครับเป็นเหล็กผสม น่าจะชุบโครเมียมมานะครับถึงเวลาก็เป็นสนิม วิธีเอาออกก็ต้องใช้ความรุนแรงนิดนึงนะครับใครอยากจะถอดอันนี้ออกแบบนี้นะครับ เคาะเลย ป๊อกป๊อก ไม่ถนัดนะครับสองมือ ครับพอเคาะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ฮะที่สาเหตุที่ดึงไม่ออกเพราะว่า นี่ครับ รูนี้แล้วก็ เกลียวนี้นะมันขบกันอยู่มันต้องใช้ความแรงรุนแรงนิดนึง เสร็จแล้วก็ใช้ประแจหรือใช้คีมล็อกหรืออะไรก็ได้ที่หมุนตัวนี้ออกมานะครับ สำหรับผมใช้คีมล็อกจับนะครับแล้วก็หมุนออกมาหมุนก็หมุนเหมือนเดิมครับทวนเข็มนาฬิกาเวลาหมุนออก จับแบบนี้นะครับ หมุนออกมาแบบนี้นะครับ สองมือ ครับพอหลวมๆแล้วก็สามารถใช้มือหมุนออกได้เลย ก็มาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวที่ทำให้ น้ำหยดไม่หยุดก็คือ ซีลตัวนี้นะครับ ซีลตัวนี้มันเสื่อมมันสึกหรอมันใช้มานาน มันทำให้ไม่สามารถที่จะปิดน้ำ ให้อยู่ได้นะครับเราต้องไปหาซื้อตัวนี้มา ตามร้านวัสดุก่อสร้างหรือว่าตามร้าน ขายชุดพลาสติกอะไรต่างๆน่าจะมีนะครับก็ต้องลองไปหาซื้อมาแล้วมาเปลี่ยน แล้วก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ก๊อกนี้ ก็จะสามารถใช้งานได้ต่ออีก นานเลยจนกว่าจะพังก็เปลี่ยนอีกลักษณะเดิมนี้นะครับจนกว่าสภาพของมันเนี่ยจะขึ้น เป็นดำทั้งอันที่ว่าเป็นเหมือนสนิมนะครับซึ่งไม่สวยอันนั้นเราก็ต้องทิ้งไปตัดใจนะครับแต่ถ้าใครที่จะซ่อมใช้ก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะแก้ไขได้เหมือนกันใช้งานได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับเสียแค่ค่าซีล ยางพลาสติกแค่อันละไม่กี่บาทนะครับลองไปหาซื้อดู วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับใต้นี้ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ มันจะมี จะสามารถที่จะสอดมือเข้าไป หมุน ออกมาได้นะครับ เวลาหมุนออกนะครับก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา มันจะมีเป็นแบบนี้ครับเนี่ยฮะเนี่ยเวลาหมุนออกก็คือหมุนทวนเข็มถ้าหมุนเข้าก็คือหมุนตามเข็ม สายข้างในที่นี่ก็เหมือนกันนะครับหมุนเหมือนกันหมุนสายออกมาก่อน ครับหลังจากที่ถอดออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ เมื่อกี้ตอนที่ทดลองถอดเนื่องจากว่าพื้นที่มันแคบมากนะครับจะให้ง่ายเนี่ยผม ก็เลยต้องถอดตรงนี้ก่อนนะฮะเพื่อที่จะสอดสายเข้าไปข้างในแล้วก็ จะได้หมุนตัวนี้ออกได้ง่ายๆเพราะว่า เนี่ยครับสังเกตดูนะฮะ มันฝืดมากเลยนะมันไม่ยอมหมุน หมุนยากนะครับ อันนี้คือวิธีการถอดคราวนี้ต่อไปก็จะมีน็อตอยู่ด้านในนี้นะครับให้ใช้ อุปกรณ์เครื่องช่วยถอดแบบนี้นะครับเป็นบล็อกสวมเข้าไป จากด้านล่างนะครับเนี่ยสวมเข้าไป นี่เพื่อให้ไป คล้องกับตัวที่อยู่ด้านบน แบบนี้นะครับ เพื่อไปหมุนตัวที่อยู่ด้านบน หรือใครมีประแจหรือว่าจะใช้มือหมุนก็ได้นะครับถ้าหมุนไหว แต่แบบนี้จะสะดวกกว่านะครับ
ฟังว่า fighting
อันนี้ผู้ช่วยนะครับ
ปวดเลย
ช่วยให้งานเสร็จเร็วขึ้นเหรอนะครับ
ไม่เลย
หรือถ้าใครหมุนใช้ตัวนี้หมุนไม่ถนัดนะครับตอนนี้ผมลองแล้วด้านในมันไม่ถนัดนะครับเพราะมันติดท่อน้ำทิ้ง ก็ใช้มือจับตรงนี้ นะครับ ใช้มือสอดเข้าไปจับด้านล่างไว้ นี่ครับพอจับด้านล่างไว้แน่นๆแล้วเราก็หมุนข้างบนแทนนะฮะ ข้างล่างให้นิ่งไว้นะครับมือล่างนิ่งแต่ใช้บนหมุนนี้ แล้วก็ปล่อยมือข้างล่างให้หมุนกลับมาแล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับหมุนมาแล้วก็หมุนอย่างนี้นะมันก็จะหมุนออกด้านล่างง่ายๆเลย นะครับ ก็หมุนหมุนอันนี้ผมเอามือหมุนด้านล่างแล้วนะข้างบนไม่ต้องหมุนก็ได้หรือหมุนก็ได้ครับ ช่วยใหญ่เลย หมุนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้จะออกหมดแล้ว ปีนมีปีน อันนี้แหละเอ้ยจะปากแตกเลย ไม่ต้องเลย เอาสกุไลท์มาแล้ว เก็บเดี๋ยวล่วงเลื่อนลงไป ออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ที่หมุนที่อยู่ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ที่ผมบอกว่าให้หมุน อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หมุนอย่างนี้โอ้ยเด็กล่วงแน่นอนเลยเรียบร้อยนะครับ อันนี้ถอดแล้วกลับมาเรียบร้อยแล้วต่อไปอันใหม่ก็ จะมีรูปร่างเหมือนกันนะครับแต่จะแพงขึ้น กว่าหน่อยอันนี้200กว่าบาทนะครับตัวนี้นี่100กว่าบาท ของใหม่200กว่าบาทก็ใส่ลงไปแล้วก็ หมุนทุกอย่างกลับที่เดิมนะครับใส่ตรงนี้ก่อนด้านล่างแล้วก็ค่อยใส่สาย ใส่สายอันนี้ก็เสร็จ ครับ ด้านท้ายนี้จะมี2ชิ้นนะครับชิ้นล่างเป็นตัวหมุน ส่วนชิ้นบนจะเป็นยางที่ต้อง วางอยู่ด้านบนนี้นะครับต้องเอายางสีดำไว้ด้านบน ให้ยางสีดำอยู่ด้านบนลักษณะนี้นะครับ วิธีที่จะหมุนกลับเข้าไปก็เหมือนเดิมนะครับ ด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ จับข้างล่างเนี่ยค่อยๆข้างล่างจับตึงไว้แล้วก็หมุนอันนี้ไปนะครับข้างล่างมันจะหมุนตามไปเพราะมันแน่น นะครับแล้วเราก็ล็อกข้างล่างไว้แล้วหมุนมา อย่างนี้มันก็จะแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ แค่พอตึงๆมือนะครับไม่ต้องเอาแน่นมาก เพราะว่าเดี๋ยวเกลียวจะแตกอีก หรือยางข้างบนอาจจะหลุดลงไปได้นะครับ เอาแค่พอให้อยู่นะครับแค่นี้ก็แน่นแหละนะเปิดปิดโดยที่ไม่มีผลอะไรนะ แค่นี้ก็แน่นแหละนะหมุนได้ไปมาโดยที่ข้างล่างไม่หมุนตามแต่ถ้าหมุนตามเราก็สามารถเอามือสอดเข้าไปแล้วก็ หมุนให้มันแน่นเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่สายยางอันนี้กลับเข้าไป เหมือนเดิมนะครับเนี่ยเหมือนใส่ตรงนี้นะฮะ ด้านล่างโดยจะต้องสอดมือเข้าไปใต้นี้นะครับ เรียบร้อยครับพอใส่ด้านในเสร็จแล้วนะครับก็หมุนตรงนี้ กลับเข้าไปที่มัน ด้านนี้นะครับตรงนี้คือที่เห็นนี่คือเป็นยาง หรือว่าเป็นซีลยางกันน้ำรั่วนะครับ ระวังมันจะหลุดหายนะครับ ถ้าหลุดหายหรือไม่ได้ใส่เนี่ย น้ำก็จะเนี่ยอย่างนี้นะฮะเป็นชิ้นอย่างนี้ ถ้าหลุดหายหรือไม่ได้ใส่เนี่ยน้ำก็จะ ไหลรั่วออกมาทันทีเลยฮะไม่สนิท หมุนใส่กลับไป เวลาใส่กลับก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หรือว่าหมุนไปทางขวานั่นแหละ ชึบลองหมุนดู หมุนหมุนนะครับหมุนไป แน่นๆหน่อย ถ้าใช้เครื่องทุ่นแรงเนี่ยเอาแค่ตึงมือนะครับ อย่าหมุนให้เกินกว่านั้นมาก พอตึงปุ๊บหมุนไปอีก นิดนึงก็หยุดนะครับ ไม่งั้นมันจะแตก เช่นใครที่ใช้คีมล็อกหมุนช่วยหมุน แต่ผมใช้มือหมุน แรงเราก็จะไม่มากพอที่จะทำให้มันแตกนะครับ ข้างในเรียบร้อย ข้างนอกก็เรียบร้อยนะครับ ลองเปิดน้ำดู น้ำต้องไม่รั่วนะครับ โอ้โหรั่วออกมาเลย แสดงว่าตรงนี้ไม่แน่นนะครับ ต้องหมุนใหม่นะครับ วิธีการที่จะทำให้หมุนตรงนี้ง่ายๆนะครับ บางคนอาจจะหมุนยากนะ ต้องใช้2มือนะครับ เวลาจะหมุนก็กดอันนี้ลงไป มือขวาเนี่ยกดลงไปนะครับ ให้มันสนิทกับด้านล่าง แล้วก็ข้างล่างเนี่ย ตรงนี้มันจะหมุนง่ายเลย มันจะหลวม นะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะฮะ กดให้แน่นๆแล้วก็หมุนเข้าไป จะหมุนง่ายหน่อย เอาแค่แน่นพอตึงมือนะครับ เสร็จแล้วก็ ลองเปิดดูนะครับ อย่างนี้คือ ด้านนี้ไม่มีน้ำรั่วออกมานะครับ ด้านใต้นี้ก็ไม่มีน้ำรั่วออกมานะครับ เอามือไปจับสัมผัสดูก็ได้ด้านในตรงขั้วใต้ก๊อกนี้ ไม่มีรั่วไม่มีซึมออกมานะ เสร็จแล้วเราก็ลองเปิดเทสเลยนะฮะว่าใช้ได้ไหม
Okay. Yeah.
ชอบช่วยกดแชร์ กดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ช่องของเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้ก๊อกน้ำใหม่มาใช้งาน แบบไม่ต้องเรียกช่างมาให้เปลืองตังค์นะครับ แค่เสียค่าอุปกรณ์ ค่าซื้อก๊อกมา200กว่าบาทนะครับ หรือจะเอาแบบ พอใช้ได้ก็100กว่าบาท หรือจะเอาอย่างดีไปเลย400 500อันนั้นก็จะมีเวลาซ่อมก็จะสามารถสวิตช์ได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่เป็นสนิมพวกแพงๆเพราะว่าเป็นสแตนเลสแท้ ทดลองใช้งานนะครับ ก็สดใสสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ หนึ่งอันเนี่ยจะใช้ได้อยู่ประมาณ2ปีนะครับ อายุใช้การใช้งานมัน เปิดปิดเปิดปิดทุกวันวันละไม่รู้กี่ครั้งนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Mr. Easy ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน Mr. Easy สวัสดีครับ